ลานางเอ้ยพี่เป็นคนตามต่อยง่อยป่ามันเสียขาสินสาตาบอสมคำขาแพงพันละานเสียงวันวานได้ฟังแล้วไฮเน้อสิได้หวมความตีเปินก้าวอ้างแต่ถามข้อต่อคำ ผมนั่นดำปลอดพีพี่ป้าได้มากกยทึงอยากตายได้ยอมทนนั่งโดนได้หลงอ้อมมองเห็นเขาคือนั่งป่าตันันดำคือกากายานอมไปใสคุณก้อนไปครับว่าจังไหนให้ให้เพิ่งยับเขาใกล้ๆได้บ่อ๋ออยากยับเขามากใกล้ๆก็ยับเขามากใกล้ๆตัวเนาะเนี่ยเบงใกล้ๆแหงขาแหงห้ามแต่เนาะ ลานางเอ้ยเจ้านั้นข่าวคือใครไก่คือดินแผ่นฟ้านักหนาเติมเทวีเกิดมาในชาตินี้สิขอเบิ้งให้เต็มตาบุญพระลาบนำพากระาางมันสิทนกันเมื่อนอนฝันอยู่ในบ้านให้ใจบ้านสมสื่น ลานะเอยวาดจงดังใดพอดมือมืออื่นขันแม่นได้พอพอเห็นหน้าเจ้าก็ว่าบุญคนงามเอมอ